ในขณะที่ Bitcoin ยังพิมพ์ต่อไปอีก 100 ปี แต่โลกแห่งเงินกลับหยุดพิมพ์ มีประโยคหนึ่งที่กำลังถูกพูดถึงอย่างแพร่หลายในโลกออนไลน์ช่วงนี้ ในขณะที่ Bitcoin ยังพิมพ์ต่อไปอีก 100 ปี แต่ fiat money นั้นหยุดพิมพ์เงินแล้วแถมลดลงเรื่อยๆ มันเป็นคำพูดที่ชวนให้เราหยุดคิด เพราะดูเหมือนจะสื่อว่า Bitcoin ยังอยู่ในช่วงการสร้าง แต่เงินของโลกเก่ากลับเริ่มหยุดหายใจ แต่ถ้าเราค่อยๆ แกะออกมาทีละชั้น เราจะพบว่าความจริงของประโยคนี้ซับซ้อนกว่านั้นมาก ฝั่งแรก Bitcoin เงินที่ยังคงเกิดใหม่ Bitcoin ไม่ได้ถูกพิมพ์เหมือนธนบัตร แต่ถูกขุดผ่านพลังคอมพิวเตอร์ที่แข่งขันกันแก้สมการคณิตศาสตร์ระดับโลก คำนวณและสุ่มตัวเลขให้เข้าเป้าหมาย ทุกๆ 10 นาที จะมีบล็อกใหม่ถูกค้นพบ และเมื่อใครก็ตามเป็นคนแรกที่ไขปริศนานั้นได้ เขาจะได้รับรางวัลเป็น Bitcoin ใหม่ รางวัลนี้แหละที่คนในระบบเรียกว่าการพิมพ์เงินของ Bitcoin แต่ความต่างคือจำนวน Bitcoin ที่ถูกสร้างขึ้น ไม่ได้ไม่มีขอบเขตแบบเงินของรัฐ มันถูกเขียนไว้ตั้งแต่วันแรกของการถือกำเนิด ว่าจะมีเหรียญได้มากที่สุดเพียง 21 ล้านเหรียญเท่านั้น ทุกๆ 4 ปี รางวัลที่นักขุดได้รับจะลดลงครึ่งหนึ่ง หรือที่เราเรียกว่า Halving ในปี 2009 รางวัลอยู่ที่ 50 btc ต่อบล็อก ต่อมาเหลือ 25 12.5 6.25 และในปี 2024 เหลือเพียง 3.125 btc เท่านั้น อีกไม่กี่ปีข้างหน้า มันจะลดลงเหลือ 1.5625 0.78 และ 0.39 จนในที่สุดเหรียญสุดท้ายจะถูกขุดขึ้นราวปีคศ 2140 หมายความว่า Bitcoin จะยังสร้างเงินใหม่ต่อไปอีกกว่า 100 ปี แต่ในอัตราที่ลดลงเรื่อยๆ จากปริมาณเงินใหม่ปีละหลายล้านเหรียญ เหลือเพียงเศษเสี้ยวเล็กๆ ที่แทบมองไม่เห็นในศตวรรษหน้า ฝั่งที่2 fiat money เงินที่ไม่มีเพดาน ส่วน fiat money หรือเงินกระดาษที่ออกโดยรัฐ มันต่างออกไปโดยสิ้นเชิง ในระบบนี้การพิมพ์เงินไม่ถูกจำกัดด้วยสูตรทางคณิตศาสตร์ แต่ถูกควบคุมด้วยนโยบายของมนุษย์ โดยเฉพาะธนาคารกลาง เมื่อเศรษฐกิจชะลอ รัฐสามารถอัดฉีดสภาพคล่องเข้าสู่ระบบ หรือที่เราเรียกกันว่าพิมพ์เงิน ช่วงวิกฤตซับไพรม์ปี 2008 ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเริ่มทำสิ่งที่โลกไม่คุ้นเคยมาก่อน คือการสร้างเงินใหม่จำนวนมหาศาลเพื่อซื้อพันธบัตร หวังพยุงระบบการเงินไม่ให้พัง และในช่วงโควิดปี 2020 พวกเขาพิมพ์เงินอีกครั้ง ในระดับที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เพียงไม่กี่เดือน มูลค่าเงินในระบบสหรัฐเพิ่มขึ้นกว่า 40% เงินใหม่หลายล้านล้านดอลลาร์ถูกสร้างขึ้นด้วยการกดปุ่มเพียงไม่กี่ปุ่ม แล้วทำไมบางคนถึงบอกว่าหยุดพิมพ์แล้ว เพราะหลังจากปี 2022 เป็นต้นมา ธนาคารกลางหลายแห่งเริ่มทำสิ่งตรงกันข้าม พวกเขาเริ่มดูดเงินกลับออกจากระบบ ด้วยสิ่งที่เรียกว่า QT หรือการลดขนาดงบดุลของธนาคารกลาง กล่าวคือเงินที่เคยถูกสร้างขึ้นในช่วงโควิด เริ่มถูกถอนคืนออกทีละน้อย เพื่อควบคุมเงินเฟ้อที่พุ่งขึ้นสูงสุดในรอบกว่า 40 ปี แต่ถึงอย่างนั้นคำว่าหยุดพิมพ์เงินก็ไม่ได้หมายความว่าหยุดถาวร มันคือการพักเครื่องของระบบที่เคยเร่งจนแทบหลุดกรอบ เพื่อให้เศรษฐกิจค่อยๆ ปรับเข้าสู่สมดุลใหม่ และในความเป็นจริง ปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจสหรัฐที่วัดด้วย Money Supply M2 มันไม่ได้ลดลงเรื่อยๆ อย่างที่บางคนเข้าใจ แต่เพียงชะลอการเติบโต หรือหดตัวเล็กน้อยเท่านั้น ประโยคที่ว่า Bitcoin ยังพิมพ์ต่อไปอีก 100 ปี แต่ fiat money หยุดพิมพ์แล้ว จึงไม่ใช่ความจริงทางตัวเลข แต่มันคือการเปรียบเชิงปรัชญาของสองระบบเงินที่ต่างกันสุดขั้ว Bitcoin เติบโตตามสูตรคณิตศาสตร์ ส่วน fiat money ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของมนุษย์ ฝั่งหนึ่งคาดเดาได้แน่นอน อีกฝั่งหนึ่งยืดหยุ่นได้เสมอ Bitcoin คือระบบที่พยายามตัดมนุษย์ออกจากสมการ ส่วน fiat คือระบบที่มนุษย์คือศูนย์กลางของการตัดสินใจ และนี่เองคือรากของความศรัทธาที่แตกต่าง โลกกำลังอยู่ระหว่างจุดเปลี่ยน ในขณะที่ Bitcoin ยังขุดต่อไปทีละบล็อก โลกของ fiat ก็กำลังเผชิญคำถามสำคัญ ว่าเราควรให้ใครคุมปริมาณเงินในโลกใบนี้ เพราะทุกครั้งที่รัฐพิมพ์เงิน ค่าของสิ่งที่เราเก็บไว้ในกระเป๋าก็อาจลดลง แต่ในทางกลับกัน โลกที่ไม่มีใครควบคุมได้เลย ก็อาจเปราะบางในอีกแบบหนึ่ง คำถามที่แท้จริงจึงไม่ใช่ว่าใครพิมพ์เงิน แต่คือเรายังเชื่อใจใครได้บ้าง ขอบคุณที่ติดตาม stackzat แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป
Stacksats, stayhumble.